สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่ขนส่งแห่งที่ 2 จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้พวกคุณครูนะคะเดินทางมาที่จะ ตรวจสอบสภาพรถนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเพื่อความอุ่นใจในการเดินทางทั้งของผู้ปกครองและก็คุณครูนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะว่า รถของเราจะเป็นยังไง แล้วก็ภายในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ตรงกลางสองฝั่ง
ค่ะแล้วก็จะมีตรงกลาง สองฝั่ง
แล้วก็ตรงทีวีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นห้าอันนี้ที่หก อันนี้ตัวเจ็ดค่ะกดออกได้เลย
แล้วก็สามารถเปิดออกไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลย ปุ๊บโอเค โอเค เนี่ยหนาแน่นนะคะไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดเองนะคะ ค่ะแล้วเรามาดูข้างล่างกัน ข้างล่างนะคะก็จะมีสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือค้อนทุบกระจกทั้งบริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ
มันจะโอเคอยู่
ควันดำตัวนี้นะคะ จะต้องไม่เกินอยู่ที่ 30% นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้เราคือ 16 นะคะ จะทำการตรวจวัดอยู่ 2 ครั้งด้วยกันนะคะ ว่าค่าจะเกินหรือเปล่าค่ะ ค่ะและนี่นะคะเป็นการรอเพื่อที่จะเข้าตรวจสภาพรถคันที่ 2 นะคะ เดี๋ยวครูปุ๊กกี้จะพาไปดูว่าข้างในรถคันที่ 2 เป็นยังไงนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะนะคะถังดับเพลิงจุดแรกของเรานะคะ จะอยู่ที่ด้านหน้าเบาะด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ คันนี้จะเป็นโทนสไตล์เรียบหรูอยู่ luxury แบบยุโรปหน่อยๆนะคะ ค่ะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะค้อนนะคะจะอยู่ที่บริเวณข้างเบาะนั่งติดกระจกแบบนี้เลย สามารถดึงออกมาได้ง่าย ๆ แบบนี้เลย แล้วก็ ทุบโอเค เราเดินมาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังจะเป็น ประตู ฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ประตูฉุกเฉินฝั่งนี้ ตัวนี้
ดึงลงดึงขึ้น
เมื่อกี้ให้คุณครูปุ๊กกี้ที่ตัวใหญ่และแรงเยอะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า คุณครูแววตาตัวจิ๋วเท่านี้ นักเรียนเราก็ตัวจิ๋วจะเปิดได้หรือเปล่า
อ้าว โอ้โห ง่ายมาก
โอ้โห
วงสวรรค์
เห็นบ่อย
อันนี้เป็นคันที่สามนะคะ วงสวัสดิ์สีสวยมากค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือรถบัสคันที่3ของเรานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไง บรรยากาศจะเหมือน ยุโรปหรือเปล่าหรือว่าอ๋อบรรยากาศคันนี้ให้อารมณ์เหมือน คาวบอยขึ้นมาแล้วเราก็จะเจอ ขึ้นมาแล้วก็จะเจอความ ถังดับเพลิงนะคะถังดับเพลิงด้านข้างประตูนะคะ คือจุดแรกนะคะ ต่อมานะคะ
โอ้โห
โอ้โห เป็นยังไงคะ โอ้โห
โอ้ยชอบ
คันนี้วินเทจมาก
โอ้โห
หนึ่ง STEM จะชอบไหมนะ เอ๊
สีเต็มก็ชอบครับ มีที่ชาร์จด้วยนะครับ แต่ละเบาะ ตอนนี้ระบบความปลอดภัยนะ
ระบบความปลอดภัยเราก็จะมี
ไปดูประตูหลังแล้วก็
ที่ชาร์จแบต
สะอาด
ข้างๆ ทุกเบาะนะคะ ตัวนี้ลองดึงดูซิ นี่เลย ง่ายๆ ทุบตุ้ม
เป็นสีที่หนูชอบเลยสีน้ำตาลเนี่ยมันดูสะอาดสะอ้านไปทุกอย่าง ข้างบนมันจะเป็นอันนี้จะเป็นบ่อใหญ่ของเพื่อน
อ๋อ คันนี้จะเบาะใหญ่นะคะ คันนี้จะเป็นเบาะใหญ่
เครื่องเสียงก็น่าจะดีของเพื่อน
เครื่องเสียงแอร์อ๋อ
แน่นอน
นะคะ เครื่องเสียงตรงนี้ เดี๋ยวรบกวนพี่ เปิดประตูฉุกเฉิน ประตูฉุกเฉินของเรานะคะ แห่งที่2ตรงนี้ปุ๊บ
รถทั้งสามคันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ถูกใจทั้ง3คันค่ะสะอาดกว้างแล้วก็ความปลอดภัยก็คือมีมาตรฐานทุกคันค่ะ
ไม่ได้แบบว่าแลเปิดยากเนาะประตูแบบก็แบบ
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็มีประตูเยอะ
หาประตูเยอะใช่
เมื่อก่อนเรานึกว่ามีแค่ประตูที่คนขับเปิดให้เราไม่
มีแค่สอง อ่า
มีแค่ตรงนี้
เคยรู้ว่ามี
ใช่
มีแค่อันแต่ทีนี้ก็แบบด้าน
ประตูอัน ใช่
เออ
พอเราได้มาดูคนขับเราแนะนำค่ะว่าเปิดทุกจุดแล้วก็ให้ลองเปิดเองถ้าหนูเปิดได้หนูเชื่อว่านักเรียนก็เปิดได้
นี้มี อ่า คนอื่นอ่าได้ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ประทับใจตรงไหน
ประทับใจตรงที่ทุกจุดนะคะ มีค้อนไม่ได้เว้นระยะห่างกันแบบว่าเยอะเลยเพียงแค่3เบาะก็จะมีค้อนทุกจุดไม่ว่าจะข้างบนหรือข้างล่าง เดินไปนะคะ ประตูฉุกเฉินด้านหลังนะคะ เปิดไม่ได้ยุ่งยากเลย เปิดง่ายหมุนทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็ดันออกไปเลยนะคะ ซึ่งคุณครูปุกกี้ลองแล้วทุกคน
ช่องบนที่ว่าแคบแคบคูปุกี้
น่าจะทำได้ ช่องบนแคบๆนะคะครูปุกกี้ผ่านได้ทุกคนก็ผ่านได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราแค่ออกแรงดันปึ้งครั้งเดียวเรียบร้อยนะคะ สามารถเปิดออกไปได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ พอเดินลงมาข้างล่างมีประตูฉุกเฉินนะคะ ที่เป็นประตูใหญ่เลย แล้วก็เปิดไม่ยากด้วยนะคะ ปกติแล้วจะเปิดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ทีนี้นักเรียนจะสามารถถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นนักเรียนสามารถที่จะเปิดแล้วก็ดันประตูออกไปได้เลย เหมือนเปิดประตูปกติได้เลยค่ะ